ตื่นเช้ามาครับผมเจอกล่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย Ragnarok Landverse Happiness เฮ้ยหรือลุงซานต้าเอาของมาให้เดี๋ยวผมแกะดูก่อนสิ
ซอย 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 ซอย
อยากรู้ไหมครับว่าผมซอยอะไรใบให้ว่าสนิทเริ่มต้นกับเช้าวันใหม่ครับผมมีไข่ใหม่เข้ามาครับผมเป็นไข่กัปตันแฮท
นี่เลย มุมนี้เลย เดี๋ยวดูว่าจะเอ้ยนี่ดนตรีเล่นอะไรเนี่ย เสียงดัง
ผมจัดไข่ใหม่มาเลยครับตอนนี้ทั้งหมดยี่สิบฟองมุมเดิมเลยครับมุมที่ผมได้งูซึ่งภายในไข่เอ็กมัดเนี่ยครับมันก็มีของมากมายเลยแต่สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือหมวกกัปตันครับผมกัปตันแฮทเพราะตอนนี้ผมปั้นอาชีพ hunter มาฟาร์มด้วย
เปิดเลยละกัน ขอหมวกกัปตันไป
จัดไปยี่สิบฟองรอบนี้ไม่มีอะไรเลยครับผมหมวกกัปตันไม่มาตอนนั้นผมคิดว่าเอาละ
เอาอีกสามสิบไป
โดยปกติเนี่ยผมจะจัดที่ห้าสิบฟองครับผมแล้วมันก็จะมาตลอดเลยผมซื้องูแล้วทีแล้วไปห้าสิบฟองงูก็มาครับผมจัดต่อเลยอีกสามสิบ พักเบรกแป๊บนึงก่อนผมได้กลิ่นแปลกๆแล้วครับตอนนี้เหมือนมันจะไม่มาผมเปิดต่อให้หมดเลย ในที่สุดผมก็ได้มันมาครับผมหมวกกัปตันโอ้โหใจหายแวบเลยฮะถือว่าผมโชคดีเหมือนกันนะฮะภารกิจต่อไปก็คือบวกเจ็ดครับเพราะเราต้องออฟให้ได้สอง เอส พี โอ้โหนี่แหละครับงานหยาบผมคิดว่าจะใช้อีลูเทพด้วย
งัดมาทุกอีลูที่มี
ผมแอบตีแบบเงียบๆครับผมไม่เปิดไลฟ์ด้วยเพราะว่าถ้าเปิดไลฟ์ทีไรบอกเลยว่าชิบหายทุกทีผมเข้ามาตีกับลุงพรก่อนเลยครับไม่รอช้าครับขวดอีลูธรรมดาไปก่อนสี่ทีแบบง่ายๆ สวย ดีมาก สบายสบาย เยี่ยมบวกห้าไป ต่อไปก็อีลูเทพเลยครับผมแล้วไม่รอช้าฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีการลุ้น ดีครับบวกหกบวกเจ็ดจบ สุดยอดสุดยอด
<coughs> เงาวับ เงาวับ เราออฟต่อเลยดีกว่า
อย่างที่ผมบอกไปครับว่าภารกิจยังไม่จบครับเส้นทางต่อไปคือออฟหมวกให้ติด เอส พี สองช่องผมเอาอดัมมาหมดคลังเลยครับผมคิดว่าต้องใช้ทั้งหมดนี่แหละคนจะงงว่าหมวก เอส พี สองช่องนี่คืออะไรก็คือว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยครับผมถ้าเรายิง monster เนี่ยมันจะดูด เอส พี ครับผมเพราะฉะนั้นต้องหา เอส พี สองช่องแต่ความยากก็คือว่ามันจะมีออฟเสียสามอันครับและออฟเสียเนี่ยห้ามมีทำให้ เอส พี ลด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เชี่ย ทีเดียวได้ผมยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยบวกได้ยังไงวะบวกเจ็ดก็ติดออฟ เอส พี ก็มาคลิกเดียวไม่มีออฟเสียด้วยโอ้โหตอนนั้นคือ happy มีความสุขเลยครับผมออกไปช้อปปิ้งเลยหาครัวซองกินหน่อยดีกว่าครับ
นี่ ร้าน ครัวซอง
และตอนนี้เนี่ยผมอยู่หน้าร้านขายครัวซองครับผมที่เอ็กกับ Ragnarok Landverse
โปลิงด้วยเชี่ย ร้านโปลิง
สวัสดีครับมารับครัวซองที่สั่งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าด้านนี้เลยครับ
โอ้ของผมหมดเลยครับเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้
ผมลืมไปเลยว่าผมสั่งครัวซองเยอะขนาดนี้เลยเหรอเจ้ากลับยังไงวะเนี่ย
ครับโอ้ยเอาไปแจกน้อง
ผมว่าครัวซองทั้งหมดนี่กลับบ้านครับระหว่างทางเนี่ยก็ให้พี่ยงพี่ยามไปกินครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆ
ๆนี่ แกะมาเลยอืม ดูข้างใน โอ้โห อืม ดูหน่อยสิ ผม Ragnarok Earn Your Happiness นี่ อือหือขนมปัง นี่มีโค้ดด้วย
นี่แหละครับทีเด็ดของงานนี้โค้ด Ragnarok
อืมมาแล้วนี่ อืมอย่ารอช้าขูดเลยหาของใกล้ตัวที่สุดขูดนี่เจอแล้วของขูดนี่ จัดไป ขูดเลย ซอย ซอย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 เฮ้ มาแล้วใครกรอกฉันก็กรอกไปเลยแต่ผมเอาไปกรอกแล้ว
ผมแจกรหัสโค้ดนะครับแต่ว่าผมเติมไปแล้วจากนั้นก็เอาโค้ดไปกรอกที่หน้าเว็บไซต์ครับแล้วเราจะได้กล่องนี้มา
หลังจากนั้น
Whoop X R O L ครับผมแต่ก่อนที่จะไปเปิดโค้ดเนี่ยผมขอเปลี่ยน Crusader ก่อนแล้วกันตอนนี้เนี่ยสองสอง Crusader up มาแล้วเฮ้ย เชียร์เจอเพื่อน เช็ครุ่นก่อนเลย โอ้ยไอเด็กน้อย เวลสี่สิบเจ็ดนี่รุ่นพี่แม็กนัมเบด โชว์ไปทีผมไม่แน่ใจว่าต้องหาของอะไรไหมก็เปิดดูเว็บไซต์แป๊บหนึ่งมันบอกว่า มันบอกว่า ให้เอา เอ้า ไม่ต้อง โอ้ โอเค ได้เลยฮ่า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 โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับผม เปลี่ยน Crusader ง่ายนิดเดียวนะฮะที่ต่อไปของเราก็คือต้องตีบวกหอกครับ ผมเตรียมไทเดนไว้แล้ว
อันนี้มายาอะไรอ่ะ โอ้ มายาปลอมนี่หว่า
Crusader ของเราเนี่ยครับต้องเล่นหอกสองมือครับผมไอหอกที่เราของไนท์เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ฮะมันคนละส่วนกัน ซึ่งผมก็เตรียมไว้เป็นหอกไทเดนครับผมมีแค่อันเดียวด้วยครับเราก็ตีง่ายๆเลยไปบวกเจ็ดชิวๆ
นี่ เอาไงดี โอลิเทพจำเป็นปะไร้สาระ เด็กกระโปงใช้กัน เชี่ย เอาละ ว้าวุ่นแล้วทีนี้ ว้าวุ่นแล้ว
ไทเดนเนี่ยมันเป็นอาวุธเลเวลสามครับผมว่าน่าจะตีไม่ยากครับเอาโอริทีตีธรรมดาไปเลยเดี๋ยวก็ติด
<laughs> สุดยอด
ใช้ได้ เยี่ยม
กูด
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับผมเพราะว่าหอกผมไม่มีแล้วฮะต้องไปซื้อเอาอย่างเดียวผมก็เลยหนีมาเปิดกล่องดีกว่า
ผมก็ เอามาก่อนสามอัน
ผมเติมมาแล้วครับผมสามโค้ดผมบอกเลยว่าขอหมวกบาโฟปีกแล้วก็ผ้าพันคอจบเลย
นี่ อูอย่างเท่อะไอ้เหี้ยปลาโฟแดงอะมินไม่ได้มันมินไม่ได้หวะเนี่ย
ภายในกล่องนะครับก็จะมี costume สามชิ้นที่เป็น rare ๆเลยก็คือบาโฟปีกแล้วก็ผ้าพันคอไฟซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ซึ่ง มัฟก็ก็มินไม่ได้
นอกจากนี้ครับผมภายในกล่องเนี่ยมันก็มีไข่สัตว์ rare ด้วยฮะแล้วก็มีไข่สัตว์ธรรมดามะละกออีดูเทพโอดีเทพแล้วก็กล่องอดามันทายเราไม่ได้อยากได้ครับเราอยากได้ costume
เฮ้ยมี buff ด้วยว่ะเฮีย เพิ่ม luck ชิมลางไปก่อนหนึ่งอัน ไข่และก็ ตำปูปลาร้าหนึ่งจานและก็ ยำไข่มดแดง <laughs> ไอ้กล่องละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อย่าเพิ่งเอะไปครับ เดี๋ยวผมเติมเพิ่มก่อนสตรีมเมอร์อันดับเจ็ดจะมาเติมสามฟองไม่ใช่ไร้สาระ นี่ผมใส่โค้ดไปแล้ว ผมรู้แล้วว่าต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เติมเพิ่มสามใบแดง อีกสามใบแดงเว้ย
ไม่มีคอร์สใส่ไม่มีแรงเดินครับผมจัดต่ออีกสิบฟองแล้วก็เปลี่ยนที่ที่เปิดไข่ด้วย
อันนี้จะไม่มีแบบดีลงลีลา เดี๋ยวรอไอ้นี่หายก่อน เดี๋ยวรอไอ้อีเวนต์นี่หายก่อน หัวซองจงสีสถิต อยู่ในตัวข้าไป
ผมเปิดกล่องแรกได้หมวกบาโฟเลยครับแต่ตอนนั้นผมก็รัวแล้ว หมด ได้แค่บาโฟใบเดียว
ไอ้เฮียมาแค่บาโฟ สิบกล่อง โอ้ย ปีกไม่มา โอ้
ในใจเนี่ยผมอยากได้ปีกกับบาโฟมาพร้อมกันเลยฮะ
เดี๋ยวลองใส่หน่อยดิเป็นไง
ผมไม่รอช้าแล้วครับผมเอาแว่นขยายมาส่องบาโฟเลยครับอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
เฮ้ย มีแสงอ่ะ วิบวับวิบวับปะดี
ทีนี้ผมลองเช็คหน่อยดูว่าผมได้อะไรจากกล่องนี้มั่งฮะอยากรู้ว่ามันเกลือแค่ไหน
นิวเพชร นิวเพชรตำไทยหนึ่งสัตว์แลหนึ่งสัตว์แลสองตำไทยสองเฮ้ย อีกล่องเกลือจังวะ แค่นี้ก็พอแล้วว่าปีกต้องต้องมีป่ะวะ อันนี้มันมันคือเขาบอกว่าถ้าใส่ร่วมกับ costume ไอปีกชมพูอ่ะ มันจะได้ all stat สองแล้วก็ เอช พี Reduce ห้า Variable Time อีกห้าใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราไม่มีปีก เราก็ไม่ได้อันนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วปีกมันก็เป็นแค่ปีกโง่ๆเว้ย ใส่กระเป๋าดีกว่า กระเป๋าเท่กว่าเยอะ อันนี้มันหมดเขตวันที่อ่าปีหน้าวันที่สาม ก็คือคอร์สคุณสมบัตินี้จะอยู่ถึงวันที่มีนาสามสิบเอ็ดมีนาหมด
ทุกคนว่าผมต้องมีปีกไหมฮะไม่จำเป็นหรอกครับถ้าอยากให้มีก็โอนตังมาทีนี้ครับมันจะมีของแถมที่เราได้จากการเปิดไข่ก็คือไข่เอ็กมัด
สามสิบเก้าฟอง ไป โอ้โหไอ้เหี้ย no picture
ของพวกนี้เนี่ยที่สำคัญคือมันขายไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นอีเวนต์
เหี้ย โอ้ยขายไม่ได้ด้วยคือด้วยอีเวนต์เชี่ยเอ้ยทำไงเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้างวะ โอ้โห หมอยกันคอส
ทีนี้ครับสิ่งที่เราได้มาเยอะมากก็คือมะละกอฮะเจ็ดสิบห้าอันก็เลยเอามะละกอทั้งหมดเนี่ยครับผมไปสุ่ม
ผม
costume ครับจริงๆเนี่ยมันมีสุ่มมานานแล้วซึ่งเราต้องไปสุ่มที่เกาะแมว
อ่าเอ
เอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่เคยไปหรอกครับก็ถามคนในแชทเอาเขาก็บอกให้มาที่นี่แหละครับแต่จริงๆรู้สึกว่าจะมีแมวหลายเมืองเหมือนกันนะฮะ
ไปยังไงวะเนี่ย
ผมหาที่ออฟไม่เจอครับผมเลยว่าหลงทางครับเพิ่งมาครั้งแรกเข้าเรือใครมาก็ไม่รู้
ที่กูมาที่ไหนเนี่ย แม่งเข้าทุกห้องเลยตอนเนี้ย คนนอนเขาตกใจหมดเลยเอาสะดุ้งกันหมดแล้ว
ผมลงทางอยู่ในเรือสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมาจนได้ครับซึ่งคนดูก็ช่วยกันบอกครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องออกฝั่งซ้ายครับแม่ผมก็เข้ามาจนได้
รู้รู้ทำเป็นแกล้งไม่รู้ไปงั้นแหละไอ้เฮียไม่ใช่แล้วที่ห้องกรรมกร นี่ของจริงหลังนี้ครับ มันเป็นมุกมันเป็นมุก รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว มาบ่อยมาบ่อยจริงมาทุกวันแหละ
นี่แหละครับผมที่ออฟนะฮะการออฟหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้สามมะละกอในการสุ่ม costume ซึ่งเรามีเจ็ดสิบห้าอันเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุ่มได้ยาวๆออฟไปทีแรกครับชื่อขึ้นเลย เฮ้ยตอนแรกผมก็ตกใจครับนึกว่าของดีครับจริงๆมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกฮะผมสุ่มของไปเยอะมากเลยครับผมซึ่งการที่เราสุ่มเนี่ยภารกิจต่อไปก็คือเราต้องเอา costume มาแลกเป็นกล่องสุ่ม enchant และกล่องพวกนี้ครับมันก็จะสามารถ op ของได้
Enchant stone บอกโอ้โหต้องไปสุ่มต่ออีกทีนึงเหรอ
ช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมระแวงคอร์สบาโฟมันถูกย่อยฮะผมไม่รู้ว่ามันย่อยได้หรือเปล่าแต่เราเอามาเก็บคลังก่อนแล้วผมก็ใส่ costume ไปหมวกแอฟโฟเนี่ยแหละโคตรเท่ซึ่งเราต้องคอยย่อย costume ทั้งหมดเลยครับว่าอันไหนเราจะไม่ใช้
โอเคครับครบแล้วได้มาหมดสิบเจ็ดกล่อง เปิดไปเลยแบบรัวๆไม่มีการลีลาทั้งนั้นอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นกล่อง เอ เอส พี ดี หน้าตาเป็นยังไงวนต้นตะเคียนก่อน เอาไป
ไอหิน enchant ที่หายากที่สุดก็คือหิน เอ เอส พี ดี ครับซึ่งเขาหากันได้ควัก
เงียบคลิป
ทุกคนดูผมได้หินนะครับอะไรก็ไม่รู้ครับผม small หิน deck หิน strength พูดง่ายๆครับตอนนี้เกลือฮะผมไม่รู้ว่าหินพวกนี้ขายได้หรือเปล่าครับผมแม่งน่าจะลกคลังพอสมควรเลย
มันจบแล้วครับนาย
ผมไปเก็บเลเวล Crusader ดีกว่าฮะ ผมว่าจะไปเก็บที่ออกที่เดิมครับที่เราโตมาจะแม็กนัมเบดให้หมดเลย
drop หน่อยเว้ยทุกคน
เก็บไปได้สักพักหนึ่งก็งงว่าทำไมไม่ขึ้นอ๋อเลเวลเราเกินแล้วครับได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละหนึ่งผมก็ได้หนีมาเก็บเวลที่แมงแดง
เฮ้ยผมว่าใส่ใส่ดาบเก็บเวลก่อนดีกว่าวะ นะ
จริงๆเนี่ย Crusader เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าต้องเก็บเลเวลยังไง up skill ยังไงก่อน
แต่ว่ามันไม่เร้าใจเลยว่ะมันต้องแบบลากแบบมอนแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ
สิ่งแรกที่ผมนึกได้คือเฮ้ย Crusader แม่งมีไก่เหมือนกันนี่หว่าผมไปดอชาครับอัพแม่งหลังจากที่ผมอัพเสร็จเนี่ยก็มาซื้อไก่ครับแต่ผมจำได้ว่ามันไม่ได้ซื้อที่นี่ไม่ใช่เหรอวะ
เลย อ้าวเฮ้ยเฮียครูมันเช่าตัวไหนวะผมจำได้ว่ามันไม่ใช่ตัวนี้นี่
ผมก็ได้พลเมืองดีบอกมาครับว่าไปแลกที่ด้านขวา
เจ็ดโดอปโลเฮ้ย เฮ้ย มึงเก่าเหรอ เนี่ยโคตรโหดกูเรเดอร์
ภารกิจเรายังไม่จบครับหอกของเราฮะแม่งเอายังไงกันดีวะผมไปสั่งซื้อมาใหม่ฮะบวกสี่
นี่แก้ตัวหน่อยวะเพื่อนๆแหมมันจะไม่บวกเจ็ดจริงๆหรอหรือเราต้องใช้โอลิเทพให้มันจบๆไป ตีแบบอาวุธมันอาวุธเวลอะไรวะอาวุธเวลสามสี่ห้าหก อ่ะ โอลิเทพเขาไว้ตีตอนสูงๆไว้เก็บไว้เว้ยไอเนี่ยตีแบบธรรมดาพอ
ผมยังยืนยันคำเดิมครับว่าผมจะใช้โอริธรรมดาตีก็พอแต่ตอนนี้อดัมหมดครับไปเอาก่อน
อดัมไม่พอเนี่ยเดี๋ยวอดัมเพิ่มก่อน ไปแบบเบาๆก่อนชิมลางเก้าสิบปะ อันที่สองมาเลยครับประกาศขายด่วนๆอันนี้ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับอันนี้คือใครอยากจะตีบวกนะครับแนะนำว่าซื้อเอานะฮะแต่ว่าการเป็นเส้นทางสตรีมเมอร์เนี่ยมันก็ต้องสู้กันหน่อยวะใช่ปะมันเสียศักดิ์ศรีไงสตรีมเมอร์ซื้อบวกเจ็ดมาไงแบบเฮ้ยขี้ปากเขาโดนพูดกันปากต่อปากเฮ้ยสตรีมเมอร์คนนี้มันซื้อของมาไม่ตีบวกเอง
ผมจะบอกว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จทันทีที่ทำครับทุกคนต้องมีกำไรและขาดทุนก่อนเสมอผมจัดมาต่ออีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
คุณจะคิดสี่ห้าหกเจ็ดไปเว้ย สวย
เยี่ยมมาแล้วครับบวกห้าผมบอกแล้วว่ามันตีไม่ยากครับ trident แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนมาตีบวกกับเราเลยนะครับผมไม่รอช้านะครับโชว์บวกสี่บวกห้าบวกสาม
ครับผม
trident แตกให้ดูเลยนี่ยังไม่นับพวกงวกงูแตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมจัดต่อบวกหก
ไป สวยเพื่อนชิวๆไป พิมพ์สูตรเลยเว้ย โป๊ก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 ตึกตึกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระหว่างฟ้ากับดิน
เหลือแค่คลิกเดียวครับผมโอกาสตีติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยากเท่าไหร่
สุดยอดสุดยอด เฮ้ยเชียบอสจะเกิดแล้วโอ้โหทุ่มนึงบอสมาแล้วนี่หว่าเชียต้องไปล่าบอสไปล่าบอส ไปล่าบอสไปล่าบอสเร็ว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  ล่าบอสล่าบอสล่าบอส อ้า ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะโฮลิแกนเหรอ ยี่กูจำชื่อมึงแล้ว นี่ไงตีแตกลูกกูไปอุดหนุนเจ้าอื่นแล้ว
ทุกคนจำชื่อโฮริเกนโฮริเกนโฮริกุนนะไว้เลยเลยครับผมบอกเลยว่าแม่งตีโคตรกากแล้วตอนนั้นเนี่ยผมนึกขึ้นได้ว่าคลังผมแม่งจะเต็มไปด้วยของแดงแล้วผมก็เลยเอาของแดงออกมารวมดูซิว่าตอนนี้ผมมีกี่อัน
คือแบบมีเบอร์มีเบอร์ตรงโทรโทรสายไปหา จี เอ็ม ไหมอยากถามว่าแบบคือผมจะสามารถเอาพวกเคี้ยนี่ไปทำอะไรได้ให้มันไปมีประโยชน์กับคลังผมไหมตอนนี้คลังผมเต็ม
ผมกลับมาสู้รบต่อครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มี trident ตีนั่งดูคนอื่นตีเอาอย่างเดียวเลยตอนนี้
คือมันมีคนนึงไปคนนึงคนนึงถอยอ่ะโอ้โหเขาก็เป็นว่า <laughs> บวกสองบวกสองค้อนแดงว่ะโอเค good luck good day เกมสนุกครับ
ผมพยายามหาคนขาย trident ฮะไม่มีใครขายเลยครับ trident ธรรมดาจะซื้อสิบออนนี่ก็แพงเกินไปครับเพราะปกติเนี่ย trident เขาจะอยู่ที่ประมาณห้าออนผมก็เลยจัดมาเลยครับปกเจ็ด
นี่สตรีมเมอร์คนนี้มันซื้อของมาไม่ตีบวกเอง
นี่ฮะมาแล้วครับผมผมบอกเลยว่า
ใครจะด่าก็ด่ากูไม่สน
กระเป๋าแฟบแล้วตอนนี้แต่ภารกิจยังไม่จบครับเราต้องออฟต่อ
มือซ้ายมือซ้ายหนึ่งทีนะครับผม เอส พี ดี สาม Critical สิบเอ็ด
ตอนนี้เนี่ยเมียดำมาทายเยอะมากครับแต่ผมคิดว่าผมจะใช้ไม่หมดนี่หรอก
สองสามร้อยพอขำๆไป นี่มึงไม่รู้ซะแล้วโฮลิแกนวันนี้มันทำพิษ โอ้โหเอ็ดเฮียโหเพิ่งเคยเห็นตัวเลขหกสิบอะ สวยเลยป่ะสวยสวยสวยครับพี่โอ้เจ็ดสิบเอ็ดเฮียเพิ่งเคยเห็นตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ด ยี่สิบ เอ็ม เอ ที เค ห้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยอะ Attack ห้าสิบสี่ เอช พี ลบสิบเก้า แทงเป็นขี้อ่ะ <laughs> แทงเป็นขี้อ่ะ โอ้โหที่แค่ง้างยังหนักอ่ะมันหนักอะไรขนาดนั้นวะขอดีๆหน่อยเพื่อนดีๆหน่อยจริงจังหน่อยเว้ยตั้งใจออฟตั้งใจออฟเว้ย คิดลบยี่สิบห้า เอ เอส พี ที สอง Attack ลบหกสิบสาม ไม่ดี ตั้งใจหน่อยเพื่อน ตั้งใจออฟหน่อย สมาธิ Attack รีบมายี่เดียวเอ้ย อันนี้ อันนี้เลย อันนี้อ่ะ อันนี้ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้ ถือว่าสุดยอดเลย ฮิตเยอะ เยอะมาก แทงทีไส้ปลิ้น ปั๊บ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 
ผมว่าแค่นี้เนี่ยผมพอใจแล้วฮะเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมเอาอดัมไปทุ่มกับหอกนี่หมดเนี่ยจะไม่เหลืออดัมไปทำอย่างอื่นเลยฮะเพราะตอนนี้ผมเล่นอาหารแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มาเก็บเลเวลที่ Hidden ดีกว่าครับเก็บ job ก่อนเพราะว่าผมดันไปอัพไก่ก่อนมันก็เลยลำบากครับจริงๆ Crusader เนี่ยต้องอัพ Holy Cross ก่อนนะฮะแต่ก็ด้วยการที่เป็นครูมือใหม่ครับผมตอนนี้ยังไม่บรรจุไงยังสอบครูผู้ช่วยอยู่นะฮะก็เลยแบบมึนๆอยู่ทีนี้ผมอัพเสร็จปุ๊บก็เลยลองของดูสักหน่อยดิเห็นเขาว่า Holy Cross เนี่ยมันแรง Holy shit ผมว่าอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับห้องนี้เนี่ย Holy Cross หนึ่งแม่งเบาอย่างกระตดหนีก่อนตอนนี้
<laughs> เรากลับห้องฮูดแล้วดีกว่าครับ ไอ้สัสดอกละห้าร้อยโอ้โหน่ารักจัด
ทีนี้ครับมีคนแนะนำว่าไปคนคุกดีกว่าไหมน่าจะดีกว่าแต่ด้วยที่ว่าผมไม่มี Holy Cross ครับก็เลยต้องไป bad
เออ
ทีนี้เนี่ยปัญหาของการ bad ก็คือ mana มันหมดไวมากครับต้องเอาสตรอเบอรี่เอางุ่นมากินหมด
เออ เออ มาดิ เออ
ตอนนี้ Holy Cross ผมเวลสองแล้วครับไหนขอ test หน่อยซิว่ามันเป็นยังไง
เยโด โคตรเอา
ผมก็ได้เปลี่ยนที่เวลครับมาที่ที่เขามีปาร์ตี้กันนะฮะมันจะได้ช่วยกันแชร์ครับอย่างน้อยผมก็แทงได้นะครับแต่ว่าแทงอย่างนี้เนี่ยผมว่า bad ดีกว่า
เอาแบทมาใช้ก่อน อือ อือ อืม
เอาละครับทีนี้ใครอยากติดตามซีรีส์ครูเนี่ยว่าเจอกัน อี พี หน้าดีกว่าครับตอนนี้ขอแอบไปเก็บเลเวลก่อน